ที่ประจำเขาแหละ ในวันที่มีแดดออก เย็นไหม เย็นไหมเอ่ย ฮะ ชอบจังเลยตรงเนี้ย ชอบมานอนอาบแดดตรงนี้ เวลามีแดดออก มันจะอุ่นๆเนาะ อุ่นไหมออสติน ฮะ อุ่นไหม หายากเด้อแดดจะบอกให้ มันน่าจะอุ่นกว่านอนบนหญ้ากับนอนบนดิน ชอบนอนแท่งเหล็กเนาะ แท่งเหล็ก น่าจะเย็นกว่า หรือไม่ก็ก้อนหิน ชอบนอนบนก้อนหิน แดดหมดแล้ว หมดแล้ว มาแป๊บเดียวเอง มาแป๊บเดียวเอง เข้าบ้านไหม หนาวแล้วอ่ะ หนาวแล้วอ่ะ เข้าบ้านไหม แดดหมดแล้วอ่ะ หนาว มีแต่ลมอย่างเดียว ปะเข้าบ้านปะ ออสติน ออสติน ออสติน